สวัสดีครับ ผมโกโก้ชัยนาทซาวด์จากจังหวัดชัยนาทนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเครื่องเสียงรถยนต์ Ground Zero วันนี้จะมาแนะนำการยกระดับการฟังเครื่องเสียงรถยนต์ในรถกระบะ ให้ได้เสียงดี และมีเวทีเสียงนะครับ มาแนะนำ Tweeter Ground Zero รุ่น สามพันห้าร้อย เอ็กซ์ นี่ครับแกะกล่องนี่ครับก็จะมีคู่มือสเปคนี่ครับนี่เลยนี่เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมนะครับ หลายท่านไม่เข้าใจว่ารูปร่างมันก็เหมือน tweeter ทั่วๆไป ไม่ใช่ครับ เกรดวัสดุ งานด้านเทคนิค เกรดแม่เหล็ก ไว้คอย โอ้ต่างกันมากครับ พิสูจน์ฟังเสียงจริงมาแล้วกว่าร้อยคันที่chainatsoundลูกค้าทุกคันชอบทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำหูช้างใหญ่นะครับ พอติดแล้วจะได้มุมองศา ฟังในรถมีเวทีเสียง ฟังนอกรถก็ชัดเจน และมีเวทีเสียงเช่นเดียวกันครับ ติดตั้งไม่ยากครับ เราออกแบบมาสำหรับนี่เลย Ground Zero เฉพาะใส่ปุ๊บพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอันที่ใส่แล้วนะครับนี่ครับพอใส่แล้วก็จะแน่นหนาแข็งแรงแนบสนิท วันนี้เฉพาะหูช้างนะครับ เฉพาะหูช้างคู่ละ สามพัน บาท เฉพาะ tweeter ก็คู่ละ สามพัน บาท ท่านใดที่อยากได้ราคาถูกพิเศษ ก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันครับ ตอนนี้หูช้างที่เราผลิตเสร็จแล้ว จะมีด้วยกัน สาม รุ่น อันนี้เป็น All New D-Max ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบแปด เป็นงานพ่นสีระเบิดนะครับ เนียนแข็งแรงนะครับ มีเชฟด้านหน้าด้านหลัง จะไม่เหมือนของโหลทั่วๆไปราคาถูกนะครับ ไม่ไม่เหมือนแน่นอน เพราะสูตรมุมองศาเป็นของ chainatsound โดยเฉพาะเลย ตัวนี้เป็น D-Max สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม เวลาซื้อต้องระบุ รุ่นรถให้ชัดเจนนะครับ หรือส่งรูปรถท่านมาก็ได้ครับ นี่เป็นของ Revo Revo และ Fortuner ใหม่ครับ ใส่ได้สองรุ่นเลยนะครับ Revo และ Fortuner ใหม่ ผมขอย้อนไปนิดนึงนะครับ All New D-Max ใส่กับ Mu X รุ่นเก่าได้นะครับ ของ D-Max สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็ใส่กับ Mu X รุ่นใหม่ได้ครับ อยากได้เสียงดี มีเวทีเสียง อยากได้เสียงดีคมชัด ตามมาตรฐานสากล ทั้งฟังในรถและนอกรถ ก็สั่งซื้อ tweeter และหูช้างที่chainatsoundได้ครับ จะซื้อ tweeter อย่างเดียว ก็ได้นะครับ จะซื้อหูช้างอย่างเดียวก็ได้ครับ จะซื้อสองอย่างเลย เราก็มีส่วนลดพิเศษ โทรมาคุยกันครับ ผมและก๊อต อยู่ร้านทุกวัน สวัสดีครับ